โรงเรียนเสมาอุปถัมภ์ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 บ้านโนนเสมา ตำบลหินโคน อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 2 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีเนื้อที่ทั้งหมด 13 ไร่ 2 งาน มีเขตพื้นที่บริการจำนวน 7 หมู่บ้าน ปัจจุบันนายอัมพร ทวันกุล เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน จำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2565 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 280 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 23 คน สภาพท้องถิ่น สังคม และวัฒนธรรม ชุมชนในเขตพื้นที่บริการส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนา ทำไร่อ้อย เลี้ยงสัตว์ มีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ใกล้ชุมชน คือ อ่างเก็บน้ำลำฉมวก นับถือศาสนาพุทธ พูดภาษาถิ่นโคราช และภาษาถิ่นอีสาน มีวัฒนธรรมประเพณีแบบชาวอีสานทั่วไป โรงเรียนเสมาอุปถัมภ์เป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน ตามแนวทางการพัฒนาคุณภาพโรงเรียน 3 ลักษณะของกระทรวงศึกษาธิการ ดำเนินงานสถานศึกษา 4 ด้าน ดังนี้ 1. ด้านการบริหารงานวิชาการ 2. ด้านการบริหารงานบุคคล 3. ด้านการบริหารงานงบประมาณ 4. ด้านการบริหารงานทั่วไป ด้านการบริหารงานวิชาการ โรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาในทุกระดับให้เป็นปัจจุบัน ตั้งแต่ระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง ส่งเสริมการเรียนรู้สเต็มศึกษา การพัฒนาสมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมการใช้สื่อเทคโนโลยีในการเรียนการสอน นักเรียนมีทักษะการใช้สื่อและเทคโนโลยีเป็นอย่างดี สามารถสืบค้นข้อมูลเพื่อการศึกษาเรียนรู้ เนื่องจากมีระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ไฟเบอร์ออปติก ครอบคลุมทุกอาคาร มีการใช้แหล่งเรียนรู้อย่างหลากหลาย เช่น การทัศนศึกษา การเรียนนอกสถานที่ เป็นต้น มีการวัดผลประเมินผลอย่างเป็นระบบ ตามระเบียบทางราชการ และมีระบบประกันคุณภาพภายใน ได้มาตรฐานตามองค์ประกอบที่กำหนด ส่งเสริมความสามารถด้านการอ่าน การเขียนให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น โดยเฉพาะนักเรียนในช่วงชั้นที่ 1 ต้องอ่านออกเขียนได้ครบ 100% มีการจัดการศึกษาในช่วงสถานการณ์โควิด โดยเน้นความปลอดภัย แต่ไม่ขาดการเรียนรู้ มีการสอนทั้งแบบออนไลน์ ออนไซต์ และออนแฮนด์ ปฏิบัติตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุข และกระทรวงศึกษาธิการอย่างเคร่งครัด ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนได้วิเคราะห์วางแผนอัตรากำลัง และจัดทำข้อมูลบุคลากรเป็นปัจจุบัน มีการสรรหาตำแหน่งบรรจุสาขาที่ขาดแคลน มีการพัฒนาบุคลากร โดยส่งเสริมให้มีการเข้ารับการฝึกอบรมอย่างสม่ำเสมอ เช่น การอบรมการผลิตสื่ออิเล็กทรอนิกส์ การอบรมเกี่ยวกับการจัดทำข้อตกลงพัฒนางาน หรือ PA และมีการอบรมให้ความรู้ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อให้สอดคล้องกับการจัดการศึกษาในศตวรรษที่ 21 เป็นประจำทุกปี ส่งเสริมให้ครูมีโอกาสส่งผลงานเข้าประกวดแข่งขัน เพื่อได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ และรับรางวัลในระดับต่างๆ ส่งเสริมให้บุคลากรของโรงเรียนได้ปฏิบัติราชการในฐานะวิทยากรให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จนถึงระดับสพฐ ตลอดจนการปฏิบัติราชการต่างประเทศอีกด้วย ด้านการบริหารงบประมาณ โรงเรียนได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี สอดคล้องกับแผนแม่บทยุทธศาสตร์ชาติ แผนปฏิบัติราชการประจำปีของสพฐ โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา มีการใช้จ่ายงบประมาณแต่ละโครงการเป็นไปตามแผน ถูกต้องตามระเบียบทางราชการ จัดเก็บเอกสารอย่างเป็นระบบ โปร่งใส ตรวจสอบได้ การบริหารงานทั่วไป โรงเรียนได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศ โปรแกรมสารสนเทศ ตามกลุ่มงานต่างๆ เป็นปัจจุบัน งานอาคารสถานที่ได้พัฒนาปรับปรุงอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมให้พร้อมใช้งาน และเพียงพอต่อความต้องการ เช่น การสร้างหอประชุมโดม การสร้างอาคารเรียนสำหรับปฐมวัย เป็นต้น ผลงานที่ภาคภูมิใจของโรงเรียน จากการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนในปีการศึกษาที่ผ่านๆมา โรงเรียนเสมาอุปถัมภ์ ภายใต้การบริหารงานของนายอัมพร ทวันกุล ผู้อำนวยการโรงเรียน ทางโรงเรียนสามารถชนะเลิศเป็นตัวแทนระดับเขตพื้นที่การศึกษา เข้าไปแข่งขันในระดับภาคและระดับชาติหลายกิจกรรมในทุกปีการศึกษา ได้รับรางวัลเป็นอันดับต้นๆระดับชาติอีกด้วย เช่น รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับประเทศ โครงงานคอมพิวเตอร์ เป็นต้น ในปีการศึกษา 2562 โรงเรียนได้มีกิจกรรมไปแข่งขันในระดับชาติมากเป็นลำดับที่ 3 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอีกด้วย และเพื่อให้นักเรียนมีสุนทรียภาพด้านดนตรี โรงเรียนได้จัดให้มีกิจกรรมดนตรีพื้นเมืองอีสาน หรือวงโปงลาง เพื่อให้นักเรียนสามารถเล่นดนตรีและฟ้อนรำพื้นเมือง เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมการแสดงพื้นบ้านอีสานให้คงอยู่ตลอดไป อีกทั้งวงดุริยางค์ของโรงเรียนที่สามารถบรรเลงเพลงชาติในกิจกรรมหน้าเสาธงทุกวัน และสามารถบรรเลงในการเดินพาเหรด หรือในพิธีสวนสนามของลูกเสืออีกด้วย นอกจากนี้โรงเรียนยังได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอนอีกด้วย มีการส่งเสริมการเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ การเพาะเห็ดนางฟ้า การปลูกผักสวนครัว การคัดแยกขยะเพื่อการรีไซเคิลต่อไป ผลงานของผู้บริหาร นายอัมพร ทวันกุล ผู้อำนวยการโรงเรียน ยังได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกสมาคมผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอจักราช เป็นที่ปรึกษาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 ได้รับคัดเลือกเป็นบุคลากรทางการลูกเสือดีเด่น ประเภทผู้บริหารงานลูกเสือดีเด่น ประจำปี 2564 ผลงานครู ปีการศึกษา 2565 นาย Anon Han โกรธา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเสมาอุปถัมภ์ ได้ผ่านการคัดเลือกให้ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ เนื่องในวันครูประจำปีพุทธศักราช 2566 ในระดับสพฐ และเป็นทีมงาน PA Support Team สายผู้สอน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 อีกด้วย ในปีการศึกษา 2565 ซึ่งมีการประเมินครูเพื่อให้มีหรือเลื่อนวิทยาฐานะในเกณฑ์ PA เพื่อเป็นการให้ความรู้แก่คณะครูในโรงเรียน และพี่น้องเพื่อนครูในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 ทางโรงเรียนได้เป็นเจ้าภาพจัดการอบรม ให้ความรู้เกี่ยวกับวPA ถึง 2 ครั้ง ซึ่งประสบผลสำเร็จอย่างดียิ่ง ทำให้ครูมีความรู้เพื่อพัฒนาวิชาชีพของตนเอง โรงเรียนเสมาอุปถัมภ์วิถีใหม่ ภายใต้การนำของนายอัมพร ทวันกุล ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาสู่สถานศึกษา ยึดมั่นศรัทธาในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สนองนโยบายภาครัฐ ปฏิบัติภารกิจพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน เพื่อให้เกิดทักษะที่จำเป็นสำหรับการใช้ชีวิตในศตวรรษที่ 21 ต่อไป
คุณธรรมก้าวหน้า วิชาวิชาการ เชี่ยวชาญงานกีฬาสมศักดิ์ศรี รักชาติศาสน์กษัตริย์เด่นชัดทวี สามัคคีมีวินัยใจอดทน เราชาวสอ ไม่ท้อใฝ่ศึกษา